ครั้งแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่จะไม่มีพ่อโจ ยืนเคียงข้างยืนคอยให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าห้องอัดพี่น้องครับเกิดอีหยังขึ้นทำไมพ่อโจถึงนะครับบ่ได้ไปอยู่กับอีหลาถึงบ่ได้ไปให้กำลังใจอีหลาถึงหน้าห้องอัดเหมือนที่เคยผ่านมานะครับพี่น้องครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเข้ามารับฟังในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ดังที่เรารู้เราทราบกันดีเนาะพี่น้องเนาะวันนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งจะเข้าห้องอัดนะครับเพชรชาวดินเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนะครับซึ่ง เป็นเพลงที่จะสร้างชื่อเสียงให้หนังคายอ้ออีกหนึ่งเพลงนะครับโดยการขับร้องของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนเดียวเลยพี่น้องครับโดยจะมีการผสมผสานนะครับเพลงนี้นะครับ วงออเคสตรานะครับพี่น้องครับซึ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ยังงงๆอยู่มันคืออีหยังน้ออันเคตาเคตานี่ครับพี่น้องครับอืมต้องอธิบายว่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะวงออเคสตราคือวงดนตรีที่ผสมผสานกันนะครับเสียงดนตรีเครื่องดีดสีตีเป่านะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับหลายชิ้นด้วยกันนะครับเป็นวงใหญ่ ซึ่งนุ่มโจเพิ่นได้บอกแล้วว่าเป็นวงออเคสตราระดับประเทศนะครับพี่น้องครับแล้วยิ่งเนาะพี่น้องเนาะได้การเรียบเรียงจากอาจารย์จินนี่ด้วยครับพร้อมทั้งวันนี้อุ๋งอิ๋งจะเข้าห้องอัด ที่ห้องอัดของอาจารย์จินนี่นั่นเองพี่น้องครับซึ่งเป็นห้องอัดที่สร้างชื่อเสียงสร้างผลงานให้อีหลาและหลากหลายศิลปินมากมายนะครับเป็นหมื่นๆล้านวิวแล้วครับกับห้องอัดห้องนี้นะครับที่นะครับอาจารย์จินนี่ได้ทำงานได้เรียบเรียงเพลงนะครับพี่น้องครับเออแต่นะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกของ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่จะไม่มีพ่อโจเคียงข้างเนื่องจากสาเหตุนะครับพี่น้องครับ พ่อโจเพิ่นติดธุระด่วนเดิมทีนะครับเท่าที่ผมได้ฟังคลิปมานะครับ เดิมที่นุ่มโจเพิ่นก็สิได้ไปมื้อนี้กับมื้ออื่นนะครับสองวัน สิบห้า สิบหกเนาะเออตารางงานว่าไปห้องอาจารย์จินนี่แต่เนื่องด้วยพี่น้องครับ ภารกิจพ่อโจ ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเข้าใจดีในตรงนี้นะครับแล่นหน้าแล่นหลังบ่ว่าสิเป็นเรื่องหนังบ่ว่าสิเป็นเรื่องนะครับพี่น้องครับสปอนเซอร์ต่างๆนะครับและผู้ร่วมลงทุนนะครับตอนนี้กำลังซอยกันโปรโมทในหนังเรื่องนี้อย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับต่างคนต่างซอยการซอยงานกันนะครับต่างคนต่างขายการขายงานอย่างที่เราเห็นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ยังฉายบ่ทันเสร็จพี่น้องครับ มีเรื่องเดียวและเรื่องแรกในประเทศไทยครับพี่น้องครับ ที่มีผู้เหมาโรงหนังแล้ว สี่สิบ เกือบ ห้าสิบ รอบแล้วนะตอนนี้นะครับพี่น้องครับเออปรากฏการณ์นะครับหนังไทยตั้งแต่เกิดมาผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องครับ หนังยังบ่ทันแล้วขายบัตรขายตั๋วแล้วพี่น้องครับ เหมาโรงหนังแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับหนุ่มโจเจ้าพ่อคอนเทนต์พี่น้องครับเฮ็ดอีหยังออกมาแฟนๆให้การตอบรับเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะเอาไปฟังเหตุผลจากปากพ่อโจกันก่อนแล้วกันพี่น้องครับเออเดี๋ยวจะหาว่าผมว่าไปลอยๆพี่น้องครับไปครับ
ลูกสาวแม่คือสวยขึ้นหน้าใสกิ๊กเลยแม่อีหลาแม่
เลย
เออหน้าใสกิ๊กเลยเอาไม่อีหลีแล้วนะ
คนงามเนาะ
หน้าใสหน้าเนียนหน้าเนียนกิ๊กเลย
บ่แล้วว่าคนน่ะสิบ่หลายดอกมื้อนี้เพราะว่า
อุ้ยโอล่า
<laughs>
ย่องแง่บ่ได้ย่องแง่บ่ได้
ก็ว่าว่าหยังก่อน
เฮ้ยย่องแง่บ่ได้เพิ่นย่องแง่บ่ได้
เออ
เออ ครับ มื้ออื่นไปใส่เสียงเพราะว่าพ่อบ่ได้ไปมื้ออื่นพ่อจะไปคุยกับสปอนเซอร์
แม่น
ที่จะถ่ายเอาตอนแรกตั้งใจสิไปอยู่เด้แต่ปกติคือมีแผนแล้วคือสิบห้าสิบหกอาจจะที่นี่ ไปเก็บภาพวงออเคสตราขนาดใหญ่เพลงอุ๋งอิ๋งเลยเด้ ระดับประเทศเลยนะครับก็จะใส่ดนตรีเพลงอุ๋งอิ๋งเพลงเพชรชาวดินนี่แหละกับเพลงไคออนี่แหละอ่า
อุ๋งอิ๋งรู้จักว่าออร์เคสตราคือหยัง
วันนี้ก็เลยว่าพ่อพ่อเรียกว่าพ่อสิพ่อไปสิบห้าลูกสาวสิไปสิบหกแต่พอดีแพทย์เลยสิบห้าสิบห้าหกนี่แล้วไหมวันนี้พ่อพี่โอนมากินขายสปอนเซอร์ให้ลูก กินสปอนเซอร์เขาต้องเอาหนังไปขายช่วยเรา เขาเอาหนังเข้าไปขายซอยไงแต่นั่นก็คือพ่อก็ต้องไป
ช่วงนี้ขอญาติ เอฟ ซี ขอญาติพี่ญาติน้องเนาะบ่โจบ่ได้มา
แมนแมนแมนกะทิ
ย้อนภารกิจ
แล้วเที่ยอยากดูน้ำลูกอยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปแล้วเที่ยโอ้มันหลายอะไรนะพี่น้องไปไปถ้าผู้อื่นก็ที่แรกคือไปคุยงานแหละแต่ว่าสันสัน
อันนี้ล่ะ
เอาพ่อนอนไปบ่
เฮา มันก็สิบ่ได้เดินเพราะน้องก็อยู่ในเวลานี่ล่ะเพราะน้องไหนมืออื่นตัวกับไอ้ช่วงกลางเว้นน่ะ
ไป อ่า
ทางเอพ่อเอไปไปคุ้ม พ่อเอไปคุ้มอยู่อาหารอาจารย์กุ้ง อ่าปกติ
วงเฮืองสตูดิโอ
ปกติเราอุดอุดสาวว่าตั้งใจที่ไปแล้วนะพอดีพี่โอ๊ตเขียนมาว่ามา
อ่า งานด่วนเนาะ
สปอนเซอร์แมนก็ต้องเลยไปไปได้เออเอา เออก็เลยได้ไปบ่ายโมงถึงบ่ายสามมื้อ นะครับ
อุ๋งอิ๋งว่าเข้าใจว่าออร์เคสตราน่ะคือหยัง
เพชรชาวดิน วงออเคสตราพวกเครื่องเป่าหลายๆไม่ดู
เห็นดนตรีหลายๆแบบ
เห็นเอางี้เพลงผู้หญิงหัวใจอีสานไปเปิดเอารถ
ให้
แล้วก็เครื่องสีไวโอลินเครื่องอย่างหลายๆน่ะทั้งไวโอลินหลายๆทั้งทั้งเครื่องเป่าทั้งอะไรเป็นวงขนาดใหญ่อ่ะ
สินะ แต่ว่านี่เป็น อ่า
มันยิ่งใหญ่มาก
เออ
ปากเข้าไปเนี่ยปากเข้าไปเขายัง
ไป ปาดเพลงแม่คืออีคักแท้
พ่อเขาต้องถ่าย เอ็ม วี บ่
เอา
พ่อโจ
ยังว่าเยี่ยวไป
พ่อโจ
โชว์ใหญ่อยู่วันที่ยี่สิบ
ต้องถ่ายเอ็ม วี บ่
วีไหน
มันเป็นโชว์ใหญ่วันที่ยี่สิบนี่ไหม
ไปเฮ็ดเป็นโชว์บ่
แม่นกะที่ อันพ่อทักหาครูบี้นี่ ครูบี้ทำโชว์ใหญ่
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับได้ยินทั้งเบิดทั้งมวลแล้วจากปากหนุ่มโจนะครับในนี้นั้นต้องขออนุญาตทางด้านเสี่ยนนท์ไว้ในที่ตรงนี้นะครับได้นำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนคลิปเต็มๆไปเบิ่งที่ช่องเสี่ยนนท์ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะนะครับผมอยากเอามาให้พี่ให้น้องได้ฟังได้เห็นกันก็เลยเอามาแค่เพียงบางส่วนนะครับจากปากบอโจว่าเออที่จริงแล้วหนุ่มโจก็อยากไปให้กำลังใจอีหลาอยู่เนาะพี่น้องเนาะอย่างที่เราเห็นคลิปกันนะครับพี่น้องครับหนุ่มโจก็ติดภารกิจมากมายและอีหลาอุ๋งอิ๋งก็คิดฮอดพ่อโจนะครับ ถ้าสังเกตเบิ่งดีๆนะครับบ่ว่าสิเป็นกินข้าวบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดอีหยังก็อย่าถ้ามีพ่อโจอยู่ใกล้ๆอีหลาสิอุ่นใจมากครับพี่น้องครับอืมและคนเดียวที่นะครับบอสโจยอมคืออุ๋งอิ๋งนี่ล่ะอีหลาเว้าหยังอีหลาบอกหยังพ่อโจก็สิยอมแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องนะและนี่คืออีกหนึ่งครั้งนะครับพี่น้องครับที่ท้าทายความสามารถของอีหลาท้าทายความเข้มแข็งทางจิตใจของอีหลาพี่น้องครับว่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีไหมกับเพลงนี้นะครับเพชรเช่าดินนี่ครับพี่น้องครับซึ่งนะครับถึงจะไม่มีพ่อโจแต่ก็ยังมีพ่อนนท์และพี่ๆเนาะโบสิเป็นพี่หมอนอิงหรือนะครับเออพ่อแม่นะครับพี่น้องครับพ่อเอกแม่น้อยนะครับให้กำลังใจอีหลา รวมถึงนะครับพ่อทนายเอนะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์ของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดคอยเบิงคอยแย่งคอยกำกับอยู่เพราะฉะนั้นแล้วหายห่วงได้เลยพ่อโจนะครับทางด้านหน้าเวทีก็คือกันนะครับทุกวันนี้พ่อโจแทบจะไม่มีเวลามาเบิงเลยพี่น้องครับก็ได้อีหลาอุ๋งอิ๋งกับเสี่ยนนท์นี่แหละครับพี่น้องครับที่คอยสอดส่องคอยเบิงคอยแย่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้น้องๆเป็นกำลังใจให้ลูกๆนะครับบ่ว่าสิเป็นทีมแดนเซอร์หรือนะครับอาจารย์นักดนตรีรวมไปถึงทุกภาคส่วนนะครับมีอุ๋งอิ๋งคอยให้กำลังใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วหายห่วงได้กับส่วนตรงนี้นะครับและมื้อนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะท้าทายอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจังใดก็ส่งกำลังใจไปให้อีหลากันหลายๆนะครับพี่น้องครับผมก็ยังเชื่อเสมอนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเข้าห้องอัดมาหลายเทื่อแล้วเทื่อนี้ก็ยังมีความกดดันอยู่คือเก่าพี่น้องครับยังว่าล่ะครับพี่น้องครับบ่สิเป็นเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่สิ่งใหม่ๆนี่เฮาสิมีความตื่นเต้นความกดดันเป็นธรรมดาแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีเพราะเด็กคนนี้เขามีของพี่น้องครับอันใดที่ว่ายากสังเกตเบิ่งโลดครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮ็ดออกมาดีมากๆพี่น้องครับจังใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจให้อีหลาคือเก่าครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้อีหลาเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วถ้ามันบ่ถึงบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับผมมีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับอยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆพี่น้องครับ